วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer นะครับ ผมว่าตอนนี้แม่งเริ่มยากแล้วว่ะทุกคน ผมว่า carano ผมมันเริ่มยากแล้ว ตรงที่ผมแบบว่าเล่นแล้วแม่งแบบ แม่งไม่ได้เรื่องแล้วว่ะตอนนี้ผมว่านะ คือ ผมแม่งได้พรสวรรค์กากๆหลายๆอันรวมกันอ่ะ แต่คนอื่นแม่งได้พรสวรรค์เทพอ่ะเข้าใจปะ ผมก็ยังงงอยู่ว่าผมจะทำยังไงให้ผมสามารถสู้กับเขาได้วะ คิดไม่ตกครับ แบบนี้คิดไม่ตก ผมบอกเลย ได้กระทาใบชิ้นแรกอีกแล้ว เอาไงต่อดี โอ้แม่ง อะวางตัวยังไงก็ได้ นี่ลองเล่น6 carry ดีป่าวะ ไม่เอาอะ6 <laughs> carry หาเรื่องนะ เอาจริงหาเรื่องแตกนะผมอะ โหผมสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วอะทุกคนดูดิเหี้ยปล่อยจอยได้เลยนะ คือแต่ละคนแม่งเวอร์จัดเลยครับ ตอนนี้แม่งเวอร์แบบเวอร์วางอลังการเลยอะ ผมว่าจะลองกลับไปเล่น Battle Mage อีกทีหนึ่งใน rank Conqueror นะครับ อยากรู้มันจะเล่น Battle Mage ใน rank Con ได้ไหม ถ้าของแบบนี้ผมก็จะเล่น Battle Mage อยู่ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวยอมแพ้ไปก่อน เดี๋ยวจะหาจังหวะเล่น Battle Mage นะ แม่งผมว่า Battle Mage แม่งโกงเว้ย แต่ว่าเราต้องได้ม้าก่อน อันดับแรกเลยอะ สำคัญที่สุดเลยนะ ม้ายืนหนึ่งในตองอูนะ ได้แอนเน็ตกับไฮยาเตะ2ดาว ไฮยาเตะ2ดาว ขาย อ่ะประมาณนี้ เพราะว่าดูแล้วยังไงก็ไม่ชนะใครอยู่แล้วทุกคน ลงแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ ลงแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรครับ โอเค ยับเลย ยับเลย เละเทะเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ ถือว่าผมหนักใช้ได้นะตอนนี้ โอเค ซื้อมวย มานี่ มวยมานี่ อันนี้มานี่ save เลือดครับทุกคนทำยังไงก็ได้ครับแพ้แต่ save เลือดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ สำคัญเลยครับ เลือดแม่งมีไว้ให้ save เราก็ต้อง save ถูกปะ โอเค โอเค skill โอ้โหยังไม่ทัน skill เลยแม่งล่อผมชุดเดียวกลับบ้านเก่าเลยว่ะทุกคน เรียบร้อยว่ะตอนนี้ โอเค อันนี้ซื้อตัวไหนออกมาก่อนซื้อก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้แม่งต้องการ save เลือด คือการ save เลือดนี่มันคือที่สุดของเราเว้ยตอนเนี้ย โอเค ยิ่งตา4 บาทนะ ผมว่าแม่งมีตัวอะไรมาก็ต้องแบบหยิบมาเล่นก่อนอะตอนเนี้ย ตัวอื่นปล่อยได้เลยครับ อย่าใส่ใจนะ โอเค ได้มงกุฎสวย อันนี้ขึ้นเวลทีนึง แล้วก็ซื้อตัวนะครับ แล้วก็โลทีนึงปึ๊บ ไวโอเลต ไวโอเลตคิดว่าไม่จำเป็นนะ รอบนี้ พ่อมดยังไม่ได้ใช้ อันนี้ขายทิ้ง ซื้อปลาไหลมา เก็บบีด โอเค ของเราแม่งโคตรน่าเล่น Battle Mage เลยไอ้เหี้ยจริงๆนะเว้ย ของผมแม่งโคตรน่าเล่นพวกสายเวท สายจอมเวทแบบหนักๆอ่ะ เกมเนี้ย เอาวะ สักทีนึงว่ะทุกคน rank Con ด้วยนะ ที่ผมเล่นเนี่ย ไม่หมูนะบอกก่อนนะ แม่งเจอแต่ตัวแบบอันตรายนะเนี่ย อุ้ยแต่ของแบบนี้แม่งน่าเล่นเทลกิกซี่เหมือนกันว่ะทุกคน ต้องคิดเรื่อยๆเลยว่ะว่าจะเล่นอะไรดีอ่ะตอนเนี้ย โอเค โอ้โห เหลือ67เหลือ67พรสวรรค์ยังไม่ได้สักอันน่ะ หนักซื้อ อันเนี้ย โอ้โห ได้แบบดาวระดับกลาง แล้วไงต่ออ่ะ คือถ้าได้เทลกิกซี่แม่งก็เกิดไง ตอนเนี้ย เอาไงดีวะทุกคน เราหยิบบัตรดาวระดับกลางมา แต่เราต้องคิดดีๆนะเว้ยว่าเราจะทำยังไง พอหมดเหรอ แอดเฮส ตัวทีนึงนี่ มองว่าเล่นพ่อมดเก่งกว่า พ่อมดเก่งกว่า แต่ใจจริงอยากเล่นเทลกิกซี่แหละ รอบเนี้ย ใจจริงผมอยากเล่นเทลกิกซี่อยู่แล้วครับทุกคน แต่ว่ามันไม่ออกไง คือเราก็จะไปฝืนมันก็ไม่ใช่ไง ตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดรอบนี้ผมชนะเมื่อไหร่ผมเอาบัตรใส่ยอนแต่ถ้ายังแพ้ผมจะหาเทลกิกซี่แผนแล้วเป็นแบบนี้ครับ แผนเป็นแบบนี้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าผมชนะผมจะอัพยอนเลยแต่ถ้าเกิดว่าผมแพ้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะหาเทลกิกซี่ก่อนตอนเนี้ย อ่ะผมแพ้นะผมยังไม่อัพยอนนะครับ จะหาเทลกิกซี่ต่อก่อน เอา ยังไง ยังไงยังไงอะ ยังไงอะครับตาเนี้ย ยังนะเทลยังไม่ออกนะกิกซี่ยังไม่ออกนะครับ บัตรยังไม่ต้องใช้นะทุกคนเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ให้ลาขึ้นนะชิ้นนี้ เราต้องเก็บไว้ให้รามันขึ้นนิดนึงครับ สวยนะ ผมชนะเมื่อไหร่ผมอัพยอนเลยแค่นั้นแหละ ความฝัน Battle Mage ผมแม่ง มันจะสลายไปแล้วเหรอวะตอนเนี้ย โอ้ผมสู้ใครไม่ได้เลยทุกคนจริงๆเหลือเลือด49แล้วอะถือว่าหนักมากนะครับตอนนี้ ต้องคิดกลยุทธ์ต่อไปแล้ววะกลยุทธ์นี้แม่งใช้ไม่ได้แล้ว คนอื่นแม่ง อื่นไม่มีใครเล่นสเต็ปแบบผมนี่ว่า ไปกิกซี่แล้วหนึ่งว่ะทุกคน ซี่กับโล เอลสอง แม่งเอ้ย เดียวสองผมก็อยากจะเล่นไงเข้าใจปะ ผมบอกไปแล้วผมจะเล่น Battle Mage รอบเนี้ย Battle Mage ถ้าเล่น Battle Mage มีตัวไหนที่เราใส่ได้บ้างวะ เลน2ดาวอ่ะก็ไม่แย่นะตัวเลน2ดาว โอเค ละชนะยังถ้าชนะแล้วรู้เรื่องเลยรอบนี้ ชนะไหมชนะไหม ชนะไหม โอเคชนะเหอะ สวยงาม ได้เวลาอัพยอนครับแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าได้อัพไหมรอบเนี้ย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะได้เวลาอัพยอนไหมล่ะทุกคน เฮ้ยยอน3ดาวเหรอ นะถ้าเกิดเราเล่น Battle Mage ใช่ปะตัวเก่งๆเราคือลิเลียกับอันนี้ มี3 Battle Mage ด้วยมี3 Mage 3 Mage ก็จะมีเป็น Demigod ใช่ปะแต่ของเรา mana มันน้อยไปว่ะ บ้านอื่นก็มีของกันเวทกันหมดเลยถ้าเรา ผมว่าเราถ้าเราจะเล่น มันมีไกอากันเยอะอะเราไม่ต้องคิดดีๆว่าจะเล่นอะไรวะทุกคนตอนเนี้ย ต้องคิดดีๆเลยครับ ได้ตัดเลือดโอ้โหผมว่า Battle Mage เล่นได้เนี่ย เรียบร้อยเลยตาเดียวเสียทั้งซอย ตานี้ผมขึ้นเวล8แล้วนะ รอบนี้ถือว่าโกงไหมก็ น่าจะโกงจัดแล้วนะตอนเนี้ย ผมว่าตัวผมแม่งโกงจัดแล้วเนี่ย จัดไปครับทุกคน จริงๆผมขึ้นเวลได้แล้วนะแต่ว่ายังนะครับ เดี๋ยวค่อย roll นะเวลา roll ตัวมันต้องค่อยไป roll ตอนที่เราแบบว่า ขึ้นเวลไปแล้วสุดๆเลยอะตอนเนี้ยอันนี้ตัดเลือดให้นี้ กระทาใบกับมงกุฎเหรอกระทาใบให้ตัวนี้มงกุฎให้นี้โอเค3 เมตร3 เมตรแข็งๆเลยรอบนี้ เทลตันใช่ไหมถ้าเทลตันก็ตันแนวทะแยงไม่น่าโดนผมโอเคสวยครับทุกคน ประมาณนี้นะการเล่นนะครับของเราตานี้ ถ้าจะเล่น Battle Mage ก็ต้องหาตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ขึ้นเวล8ไปแล้วโอเค ก็คือขายอย่าขายมวยถ้าเราเล่น Battle Mage โอเคหาตัวนี้มาเล่นเพิ่มใช่ไหม เอาย้อนแบบไปก่อน สวยงาม โอเค โอเค ถ้าได้พระด้วยก็ดีนะครับได้พระด้วยก็พอได้เล่นอยู่พระกับมวยอ่ะต้องเลือกตัวหนึ่งแต่ผมว่าเลือกพระดีกว่าเอาใส่บัตรรับดาวเนี่ยมันก็เก่งอยู่ อันนี้ไกอานะครับไกอาก็ตัดเลือดผมว่าแม่ง ผมขออนุญาตนะผมขอใส่สุดไปเลยแล้วกันไกอาผมไม่เอาด้วยตาเนี้ย ถ้าเกิดเราจะไปกด Battle Mage กันแบบเต็มกราฟจริงๆนะผมว่าของกันไม่ต้องเลยรอบเนี้ย จริง ของดีเริ่มออกลายซะแล้วของดีเริ่มออกลายซะแล้ว อุ้ยยังไม่มีคนได้ของนะครับทุกคนผมยังไม่ roll นะครับผมจะ roll ตอนที่รอบเราได้พรสวรรค์ต่อไปนะเพราะว่าถ้าเรา roll ตอนนี้ผมว่ามันยังไม่ได้ดีและตัวผมมันแข็งแล้วด้วยไงตอนเนี้ยย้อน2พ่อมด2อะไรเงี้ย เรามี3 mage ด้วยนะคือความโหดของเราแม่งแบบมหาศาลจัดอะตอนเนี้ย โดนกระทาใบไปอีก นาคอสโดนกระทาใบไปอีก ไหวไหมนาคอส แตกดีครับผมชนะต่อเนื่อง3ครั้งแล้วทุกคนดูดิ เนี่ยเอาย้อนแบบต้นเกมก่อนใช่ไหมดูดิชิวปะ ชิวจัดครับไปกันต่อเพื่อนๆตาเนี้ย ไปกันต่อ ได้หมึกมาเพิ่มตัวหนึ่งถือว่า work ระหว่างเล่น3 mage กับ support เล่นอะไรดี3 mage หรือ support ดีวะทุกคนผมว่า3 mage ก็ไม่ได้ดีนะ support ก็ work นะรอบเนี้ย support ก็ดีนะ เล่น support ไปก่อนแล้วกันครับ อีก2รอบขึ้นคือตอนนี้สล็อตผมมันเหลือ2ช่องถูกไหมคือผมมองว่าเรา roll สุดตอนเนี้ยมันไม่เจอตัวเราจบเลยเราไปขึ้น9แล้วเราไป roll สุดตอนที่เรานี่ดีกว่า เราไป roll สุดตอนที่เราแบบว่า มีช่องครบ5อันอะโอกาสเจอตัวจะได้มากขึ้นแล้วเลือดเราเหลือ49ผมว่ามันยังมีช่องให้เราได้เล่นอะนะรอบเนี้ยผมว่ามันยังมีช่องให้เราได้ไปอะ อือฮึ แล้วเรา for sup ด้วยดิประเด็นอะ เรา for sup ด้วยไง ความโหดมันก็ดูดิ for sup ผมว่าต้อง for sup แตกต้นเกมนะทุกคนแล้วเราก็แบบ ค่อยๆไหลไปอะดูดิผมชนะต่อเนื่องจนเงินผมแม่ง100กว่าแล้วคนอื่นแม่งเงิน40กันหมดอะ ใครจะมาไหวกับผมอะถ้าผมได้เลเวล9เนี่ยผมก็ขึ้น9ต่อเลยนะยาวๆเลยนะ ได้เออร์ลด้วยเอ้ย เออร์ล ชื่อแอตลาสพูดผิดทุกคน sorry จำชื่อผิดเล็กน้อยนะครับโอเครอบสุดท้ายแล้วมา ถ้ารอบอุ้ยเชียเดี๋ยว เทลแม่งตันปะวะเทลเปิดตันเชียตันโดนยอเราก็เจ็บดิ รอบเนี้ย ตันโดนยอนผมก็เจ็บดิครับผมก็ต้องโยกหลบนิดนึงนะเขาเรียกว่าจุกนะจังหวะนี้ โอ้ยแตกยับเลยวะ โหเราแพ้รอบนี้อีก โอ้ยไม่เป็นไรครับทุกคนมาแพ้รอบแบบก่อนเข้าคลิปแต่ไม่เป็นไรผมถึงก่อนคนอื่นจะรู้ตัวผมก็ถึงจุดที่ผมต้องการแล้วเข้าใจปะ ก่อนคนอื่นจะรู้ตัวว่าต้องหยุดผมยังไงผมก็ถึงจุดที่ผมต้องเล่นแล้วไง จัดไปตอนนี้ Battle Mage ไม่ออกเลยว่ะไม่เล่นแล้วมั้ง Battle Mage จริงๆว่าจะเล่น Battle Mage สุดนะเนี่ย หา Battle Mage ไม่เจอ เดี๋ยวหาวิธีเล่นก่อนทุกคนจริงๆตอนนี้ผมอยากไปเล่น Battle Mage มากเลยจริง ขายฉี่เลยเพราะว่าถ้าเราจะไปเล่น Battle Mage ฉี่ไม่ต้องเล่นหรอก เปลืองตอนเนี้ย เดี๋ยวหาวิธีเล่นครับโอ้โหบ้านล่างม้าสอง เฮียบ้านล่างม้าสองหรอ ไปเอามาจากไหนวะ ดวงดีมากเลยนะได้ม้าสองดาวต้นเกมอย่างเงี้ย ดูว่าผมได้พรสวรรค์อะไรครับ พรสวรรค์ที่โหดหรือเปล่า รอบนี้ เอียง ไอเทมดีๆมาก่อนชิ้นนึง ได้ขี้ใหญ่ โอ้โหอันนี้แย่เลย อันนี้แย่อันนี้แย่เลยนะทุกคนถือว่าแย่นะครับอันนี้ผมขึ้นเวลก่อน ขึ้นเวล9ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะโลตอนนี้นะครับ ได้มาหลอด0 บาท ได้มา 2 ดาวยังไม่ใช่วะ ใช่แล้วปะวะรอบเนี้ย ไม่รู้จะวางตัวไงเลยเนี่ย วางตัวไปผิดถูกแต่ตอนนี้ทุกคน แป๊บนึงนะครับขอขายตัวทิ้งก่อนมาเลย7ตัวอยู่ โอเคเดี๋ยวผมค่อยโลหานะแป๊บนึงนะครับ ระหว่างนี้ก็โลไปก่อน โอเค Battle Mage สวย โอเค โห Battle Mage เราอย่างมาทุกคนตอนนี้ ใครบอกเราไม่เล่น Battle Mage วะผมแม่งพูดอะไรต้องทำดิวะ โอเคขาดแค่นี่อย่างเดียวครับพระตัวเดียวเลย ได้พระจบเลยครับโอ Battle Mage เดี๋ยวเราเจอนี้2ดาวปุ๊บเราขึ้นเวล10นะรอบนี้ broken นะครับเพราะว่า mana ไม่พอนะครับตอนนี้ก็ อาจจะต้องการอะไรเพิ่มเติมเล็กน้อยนะทุกคนเกมนี้ที่ขาย3แล้วใช่ไหมโอเค ซับ มี2กิเลียเราเอาไปแล้ว มา2โอเคครับได้พ่อมดแล้วด้วยโอเคครบนะทุกคนรอบนี้ น่าจะ Battle Mage สุดได้เลยนะครับ คิดว่าน่าจะ Battle Mage สุดได้แล้วล่ะรอบนี้ ขาย ขายขายขายโอเค สวยนะทุกคนรอบนี้สวยจัดปะดูดิ ดูดิ ดูดินี่ผมขนาดผมยังไม่ลง Battle Mage อ่ะนะผมลง Battle Mage จะโหดขนาดไหนทุกคนลองคิดสภาพดูที เคยลองคิดสภาพผมดูดิครับว่าถ้าผมลง Battle Mage มันจะโหดขนาดไหนนี่ผมยังไม่ได้ลง Battle Mage เลยนะครับ ถ้าผมลง Battle Mage เนี่ยมันจะโหดแบบโหดจัดรัดเจียโหดเจียรัดจัดเลยนะ ตืดตืดตืด perfect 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 win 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 แล้วไปครับขึ้นวิวยาวๆ นะครับเราเอาพอซับออกเล่นเป็น Battle Mage ได้ไหม โอเค6 Battle Mage ตามคำขอของท่าน เกมนี้6 Battle Mage โหดโหดไปเลยครับพี่น้อง ถือว่าโหดไหมวะ Battle Mage เนี่ย ทำไมดูจากทรงแล้วเหมือนมันจะไม่ไหววะเกมเนี้ย ทุกคน ทำไมดูไปดูมาเหมือน Battle Mage ผมไม่เก่งว่ะ เหมือนจะโดนนะ เอาตรงๆผม Battle Mage นะครับ เดี๋ยวขึ้นได้แล้วผมลงไอตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับ จบเลย โอเค อันนี้เปิดมาต้องมี mana เปิดสวย แทงก็ไม่ตายที่เหลือหายหมด6 Battle Mage ฟื้นฟู mana ไวๆครับ หายเกลี้ยงครับผม แต่ส่วนตัวผมนะ ผมว่าผมเล่น Battle Mage อะผมไม่ค่อยหลุดหนึ่งนะเว้ย เอาจริงๆ ผมเล่น Battle Mage ที่ผมจบหนึ่งประจำเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะจบหนึ่งอย่างที่เราว่าไปหรือเปล่านะครับคน ตอนนี้เราแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย เราเก็บเวลขึ้นไปเรื่อยๆพอครับ ไปโอเค ขายครับขึ้นเวลครับผม คิดว่าน่าจะขึ้นได้อีกรอบหนึ่งนะ เออ น่าอีกรอบสองรอบก็น่าจะขึ้นได้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่น่าแพ้บ้านไหนแล้วอะดูจากตัวผมดูดิ แต่มาผมเปิด skill ทีเดียวจบเลยเนี่ย วางแค่นี้พอเลย หวานเจี๊ยบทุกคน บอกเลยหวานเจี๊ยบตาเนี้ย บ้านนี้ หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบอีกหนึ่ง โอ้โหหมดดิ เรียบร้อยครับ ทีเดียว หลุดเกือบทุกตัว เจอ Battle Mage เข้าไป นี่ขนาดผมยังไม่3 Demi นะ เดี๋ยวถ้าผมลง3 Demi อีกตัวหนึ่งนี่เป็นเรื่องนะครับ บอกไว้เลย โอ้นี่มันเกมเร็ว เกมเร็วจัดๆครับ โอเค ซื้อฟรี สวยงาม ขึ้นเวลครับ จบรอบนี้ขึ้นเวลได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลงไอ้ตัวนี้ตัวใหม่ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ยืนหน้าเลยให้มันยืนค้ำหน้าไปเลยครับ จบนะ รอบนี้น่าจะหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเรา6 Battle Mage อะ skill เราเร็วอยู่แล้ว คือ mana เรามันไม่พอเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวผมเอา3 Demon อะไอ้3 Demigod แก้นะครับ ก็คือทีมเรามันก็จะได้ mana กันเยอะขึ้นถูกไหมพอมันได้ mana เยอะขึ้นทีนี้ทีมเรามันก็จะเวอร์เลย มันก็จะและพอ mana เสร็จปุ๊บใส่ skill เสร็จได้ฟื้นฟู mana 70%ทั้งหมดทั้งทีม ทุกคนว่าไงอะ ฟื้นฟู mana 70%แสดงว่าเวลาเราใช้ 100%เนี่ย มันฟื้นฟูให้เรา70เลย เท่ากับว่าม้าผมแม่งเด้งรัวๆนะ แบบเนี้ย skill เวอร์ๆอะจังหวะเนี้ยนะ โอเค ได้เม็ด โอ้โห จบเลย ได้เม็ดอย่างนี้ ลอยเลย ตีเร็ว โอเค เม็ดเอาเม็ดใส่ตัวไหนดีวะแต่ว่าตีเร็วใส่นี้ก็ดี จริงๆโบเคนใส่ตัวนี้ก็โหดนะ เม็ดใส่นี้โอเคโหดจัดเลยตานี้ โอ้แม่งโหดจัดเลยวะทุกคนจริงๆโหดจัดจัดรอบนี้ มาเหลือ0โอเค ดึงหลังได้ ดึงหลังมาตัวหนึ่งก็โหดอยู่ โอเคดึงนาคอสมานี่ สวยเปิด ตึมหายหมดนะทุกคนนะ เรียบร้อยครับเอ้าม้าผมแตก ไม่เป็นไรครับม้าแตกแล้วไงอะหมดฝูงดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลือ9ตัว ใครจะไปไหวอะรอบเนี้ย มาดิ พลัง6 Battle Mage skill ต่อเนื่องรัวๆนะไม่มีกักนะครับตอนนี้โอ้โห บ้านอื่นเริ่มโดนแล้วว่ะทุกคน บ้านอื่นเริ่มแย่นะตอนนี้ เอาไงดีวะเอาของตีเร็วให้ม้าเอากระทาใบให้ตัวนั้นดีไหมวะแต่ผมว่าม้าขี้ใหญ่ก็ไม่ได้แย่นะอันนี้ทอยปะถ้าได้ทอยสวยเลย ทอย อ๋อ ทอยใส่ม้าดีกว่า เม็ดใส่ม้าใหญ่ เม็ดใส่ม้าใหญ่กระทาใบใส่ตัวนี้ รีแลก2รีแลก2ค่อนข้าง work รีแลก2ค่อนข้าง work ตัวแท้งซ้ายไม่มีตัวแท้งขวาไม่ออก เจอบ้านนี้เจอบ้านนี้ม้ามันจะรับ damage หนักเกินไปเลยเราจะแพ้หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลยแต่ถ้าเอาอันนี้ไว้อย่างนี้ นี้ไว้อย่างนี้อันนี้ไว้อย่างนี้ ก็ไม่ได้แย่นะครับรอบนี้ ถือว่าได้เล่นด้วยซ้ำนะ โอเคชนะแล้วทุกคน ถ้าม้าเขาโดนตันคือผมชนะเลยปั๊มโหเหลือทุกตัวเลยปะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือแม่งทุกตัว11ตัวปะวะ1 2 3 4 5 6โอ้โหเหลือ11ตัวแตกนะบ้านนี้ แตกไปอีกหนึ่งนะครับบ้านล่างแตกไปอีกหนึ่งแตกกันหมดนะครับเหลือแค่บ้านบนวัดกันเองนะครับ6 Battle Mage ปะทะบีดปะทะฟอร์ซับครับทุกคน ไม่ใช่ดิ6 Battle Mage ปะทะ6 Battle Mage ว่ะเย็ดแค่มีคนเล่น6 Battle Mage เหมือนเรา เชียละ คนนี้แม่งรู้ได้ไงวะว่า6 Battle Mage มันเก่ง ผมไม่เคยแพร่งพรายเลยนะเนี่ย วิชา6 Battle Mage เนี่ย ทุกคน คนอื่นเขารู้ได้ไงวะว่า6 Battle Mage มันเก่งอะ ทุกคนเขารู้ได้ยังไง โลไม่เจออะไรเลย เรียบร้อยฮะตอนนี้ เจอบ้านล่างใช่ปะ โอ้บ้านล่างหมูตู้เลยเกมนี้ หวานเจี๊ยบบ้านล่าง หวานเจี๊ยบเลยแต่ละบ้านตอนนี้ หวานเจี๊ยบทุกคน ดูดิ อะไรเทอุ้ยเชี่ยม้าผมตายโดนอะไรวะ เฮ้ยม้าผมมาตาย ม้าผมมาตายง่ายเกินทุกคน ม้าผมโดนอะไรอ่ะ เหมือนโดนฟอร์เรนแทงปะเมื่อกี้ เฮ้ยม้าผมโดนอะไรวะทำไมม้าผมตายง่ายจังอ่ะทุกคน งง เดี๋ยว ทำไมม้าผมตายง่ายจังโดนอะไรวะ หรือม้าบั๊ก เอาดีๆแบบนี้สู้ผม Battle Mage เขาไม่ไหวนะเนี่ยเอ้ยไหวดิไหวดิไหวดิเขาแค่หนึ่ง demon เขาแค่หนึ่ง demon แล้วสอง demon ทุกคน แค่หนึ่ง demon นะครับ เจอบ้านนี้ใช่ปะม้าตัดเลือดอยู่กลาง ม้าตัดเลือดอยู่กลางม้ามาถึงเปิดโดดเราโดน skill เราแตกแน่ โอ้ fuck that ประมาณนี้แล้วกันครับ คิดว่านะม้าผมจะได้โดดทีหนึ่ง อ้าวโดนหลับเรียบร้อยฮะ GGE สีเกมนี้ เรียบร้อย แตกนะดอกนี้แตกนะครับ รอซ้อนอะไรอ่ะ แตกไปหนึ่งแตกไปสองครับ เฮ้ยบ้านนี้ยังเก่งอยู่ว่ะบ้านนี้แม่ง6 บี3 demon แม่งจะต่อกรกับผม6 Battle Mage 3 demigod ผมว่ะ ฝืนไปก็เท่านั้นแหละเชื่อดิ ไม่มีใครฝืนชะตากรรมของโลกใบนี้ได้เว้ยทุกคน มันคือ the best ของ the best the best the best เว้ย6 Battle Mage อ่ะ นี่ โอเคแล้วยิ่งเรามีตัวใหม่โบเคนนะโอ้โหแม่งโคตรโกง บ้านนี้มาโบกใช่ปะผมวางตรงนี้ดีแล้วนะเว้ยมาโบเคน จริงๆเราวางให้เขาแม่งโบกมาตรงนี้แล้วให้มาเราโดดหน้าแตกเลยนะเว้ยตาเนี้ย ดีปะวะ แต่ว่าตัวนี้ผมมันจะไม่โดดอะไร เอาไงดีวะ ถ้าเราขยับตัวหน่อยเราก็สู้เขาได้แล้วเนี่ยเกมเนี้ย ม้าเขาโบกมาถ้าเราเอาม้าเปิดโดดมันโดดได้แค่3ช่อง มันโดดได้แค่ไม่กี่ช่องทุกคนมันจะ stun ตัวนี้ไม่ได้ไงเอาไงดี ถ้า stun โดนก็ชนะเลย ถ้า stun โดนก็ชนะเลย stun โดนชนะเลยได้แหวนมาอีกตัวนึงอีก ใส่แหวนไม่ได้นะทุกคนใส่แหวนเดี๋ยวแม่งบั๊กอีกนะ จริงๆอยากใส่อยู่แต่ว่า รู้มือนะใส่ก็ คงจะไม่ได้แต้มนะครับตาเนี่ย ถ้าผมใส่ไปผมแย่เลยทุกคน มาเหลือ2ตัวมา เลยที่นี่ ถือว่าต่อม้าให้ตัวแล้วกันเกมเนี้ย ถ้าผมลงม้าไปเดี๋ยวมันจะจบง่ายเกินไงทุกคนตาเนี้ย นี่เขาจะเล่นยังไง ออกม้ามาฝั่งนี้น่าจะเข้าทางเรานะโอ้โหชิบหายแล้ว ม้าเขาโดนหลับว่ะทุกคนม้าเขาแตกก่อนเลยได้ปะ โอเคม้าเขาแตกแล้วแต่ม้าเราก็แตกไง โอ้โหแย่แล้วทุกคนบึ้ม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 โอ้โหแย่แล้วทุกคนแย่แล้วผมว่าแย่แล้วตาเนี้ย ผมว่าไม่หาแล้วนะ ผมว่าถ้าเราไม่ใช้ไม้ตัวหนึ่งเนี่ย ชะตากรรมของเรามันจะจบว่ะ ขอโทษว่ะทุกคนที่ผมจะต้องแบบกัดฟันแบบว่าฝืนกัดฟันตัวเองนะครับคือน้ำลายตัวเองดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมคงต้องกลืนน้ำลายตัวเองแล้วล่ะทุกคน เกมเนี้ย เอา โหตายแล้วเกมนี้เฮีย โอ้โหเรียบร้อยเลยเฮียพญาม้า2ตัว โอ้โหเรียบร้อยครับ ต้องเอา3 Demigod ออกทุกคน แล้วก็เอาเป็นก็ได้ โอเค พญาม้าพญามารพญามายเลยทีเนี้ย บอกให้ มาดูกันอุ้ยเฮียแต่ตัวผิดไอ้สัตว์จบกันฉันรักเธอ โอ้โหชิบหายแล้วไง จับตัวผิดชีวิตเปลี่ยน เชี่ยแหวนก็ใส่อีกโอ้โหเรียบร้อยทุกคน แหวนก็ใส่อย่าบอกนะว่า ชิบหายแล้ว ทุกคน กดยอมแพ้ก่อนกดยอมแพ้ก่อน กดยอมแพ้ก่อนครับ โอเค ยอมจบ2ครับ ยอมจบ2ครับ ไม่ใช่อะไรนะยอมจบ2ก่อน เดี๋ยวมันค้างครับทุกคนโอเคนะใครชอบสูตรนี้เอาไปใช้ได้นะครับผม Battle Mage ยังไงเราชนะอยู่แล้วนะครับผม Battle Mage ผม easy เลยทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็สูตรแก้เวลาใส่แหวนนะครับให้กดออกเกมก่อนที่จะจบนะเราจะได้แต้มนะครับเราจะไม่ค้างนะครับก็เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ปิ้ว